สวัสดีครับ สวัสดี FC อาจารย์น็อตนครพนมสุภูสุคนนะครับผมอ่ะมื้อนี้อยู่กับพิณตัวนี้ครับพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำนะครับ2 PU 3 track นะครับผมอะไหล่ทองนะครับ3สาย15 fret มี inlay ให้มีเหล็กดัดคอลูกบิดยาทองอย่างดีนะครับผมหัวไม้โมกนะครับ3สาย15 fret fret เป็น fret องศาโค้ง touching ต่ำครับ นะครับอย่างสวยงามครับ นี่ครับ อันนี้รีวิวให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าเพิ่นนั่นสนใจก็เลยรีวิวให้เพิ่นนะครับ เนาะก็จักสิหมานหรือบ่หมานล่ะ <laughs> แต่ว่าก็ เพิ่นขอมาก็รีวิวให้นะครับทำตามหน้าที่เนาะ นะครับ ตัวนี้ครับผมสวยงามครับงามงามงามครับเนี่ยสวยงามสวยงามครับ body ดำคอดำ fingerboard ดำครับ หัวเป็นไม้โมกนะครับ นะอ่ะโอเคฟังเสียงครับ ฟังเสียงไปฟังเสียงรีวิวสดเด้อ รีวิวสดไม่ผ่านอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ผ่านอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเด้อนะครับ ต้องพอเข้าใจเนาะรีวิวสดเนาะมันก็จะ เสียงมันก็จะบ่อันนั้นปานใดนะครับ แต่มันก็จะได้ความสด นะครับบ่ได้หลอกลวงประชาชนหั่นนะ ครับบ่ได้หลอกลวงว่า เขาเอิ้นว่าหยัง ว่าไอ้ ผ่านเอฟเฟกต์ผ่านหยังเนี่ยครับ เข้าแค่ตู้อย่างเดียวนะครับเนี่ยก็ตูดพิณอยู่นี่ แค่นี้ครับบ่มีหยัง อ่ะเปิดตู้ครับ เปิดพิณครับ อันนี้ผมเร่งสุดเลยนะ volume นะครับ นะครับมาดูแก๊กหน้ากันเมื่อกี้นี่แก๊กกลางด้วยครับเด้อแก๊กกลางก็คือเล่นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มาเบิ้งแก๊กหน้ากัน เสียงก็สีใสนะครับ เพราะว่า single coil เนาะ แก๊กหลังครับเสียงห้าวนะครับ เสียงห้าวเนาะ ครับแก๊กผสมตัด single coil นะครับแก๊กหลังตัด single coil เด้อนะครับ นะครับผม กะนี่ครับผมแต้ดำอะไหล่ทองครับอย่างสวยครับตัวนี้ครับ แต้ดำอะไหล่ทองอย่างสวยครับรีวิวสดนะครับ รีวิวสดหน้าตู้ครับนะบ่ได้ผ่าน sound card บ่ได้ผ่านมิกเซอร์นะครับเนาะสนใจกะแจ้งเด้อครับเด้อสวัสดีครับ